หลายปีผ่านไป จินอิจิคาวาคามิไม่ได้เป็นเพียงนินจาอีกต่อไป เขาได้กลายเป็นผู้สืบทอดวิชานินจาอิงะอย่างเป็นทางการ เป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลัง แต่ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการต่อสู้ หรือการสอดแนมอีกต่อไป หากแต่เป็นการรักษาวิถีนินจาให้คงอยู่ เผยความรู้บางส่วนสู่สาธารณะเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงแก่นแท้ของนินจาไม่ใช่แค่ในฐานะนักฆ่าผู้ลึกลับ แต่ในฐานะผู้ฝึกฝนตนเองอย่างหนัก ผู้เปี่ยมด้วยวินัยและความเข้าใจในธรรมชาติ เขาได้เขียนหนังสือ และให้สัมภาษณ์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของนินจาในมุมที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน วิถีนินจาไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยดาบ หรือการซ่อนเร้นในเงามืด แต่มันคือการรู้จักตนเอง การเข้าใจถึงความสมดุลของนินจา ชีวิตและการค้นพบสันติสุขภายในใจ จินอิจิกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบและเปี่ยมด้วยปัญญา บาดแผลจากอดีต ได้หล่อหลอมเขาให้กลายเป็นผู้ที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และเรื่องราวของฮันโซที่เคยเป็นคู่ปรับ กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และเข้าใจในความหมายของการให้อภัยในที่สุด ทั้งสองสำนักทั้งอิงะและโคกะก็ได้พบกับความปรองดองเมื่อความขัดแย้งเก่าแก่ได้ถูกละลายไปพร้อมกับกาลเวลา หลายปีผ่านไป จินิจิคาวะคามิไม่ได้เป็นเพียงนินจาอีกต่อไป เขาได้กลายเป็นผู้สืบทอดวิชานินจาอิงะอย่างเป็นทางการ เป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลัง แต่ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการต่อสู้ หรือการสอดแนมอีกต่อไป หากแต่เป็นการรักษาวิถีนินจาให้คงอยู่ เขาเปิดเผยความรู้บางส่วนสู่สาธารณะเพื่อให้คนรุ่นใหม่